สวัสดีครับมาต่อ พรุ่งนี้หวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนางวดที่แล้วมาโต๊ด เนาะ มาโต๊ดน่าจะมาโต๊ดนะ เดี๋ยวผมจะให้แนวทางนะครับ ถ้าใครอยากได้แบบตัวเน้นๆก็ไปกดตามลิงก์เข้าไปดูในเพจนะครับพรุ่งนี้ก็ประมาณ 18.00 นะ 18.00 ผมจะไลฟ์สดอีกทีนะครับไลฟ์สดให้สมาชิกในเพจอีกทีนะครับ กดลิงก์ข้างล่างคลิปนะครับลิงก์ข้างล่างคลิปนะครับผม ก็จะมีทั้งหวยหุ้นนะครับหวยหุ้นนี่เดินดีนะครับเข้าทุกวันนะครับหวยหุ้นเช้าบ่ายเย็นนะครับวันนี้หลุดเช้าบ่ายหลุดเช้าเย็นเข้าบ่ายนะครับ แต่ 3-4 วันที่แล้วก็เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับเลขไม่เยอะนะครับเลขแค่6ชุดเองนะครับผม ไปลอง ติดตามดูกดใต้ลิงก์นะครับอย่าลืมนะครับใต้ลิงก์นะครับผมใต้ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนะครับผมขออภัยครับกดลิงก์นะครับที่ผมปักหมุดไว้นะครับจะเป็นเพจอภัย อาจารย์ไพหวยเด็ดนะครับเข้าไปแล้วก็ไปกดถูกใจกดติดตามไว้เลยครับ มีทุกหวยครับมีทั้งหวยหุ้นนะครับ วันนี้ก็ผม ไลฟ์อยู่ในห้องนอนนะครับผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับก็ ทำคลิปอยู่ในห้องนอนนะครับ ก็อัตคัดหน่อยนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับผม ให้ดูชัดๆนะเดี๋ยวเรียงเลขก่อนนะครับ89 80 81 82นะครับ90 91 92 01 02 12เหมือนเดิมนะครับสูตรเรานะครับ นะครับผม ตัวฟันของเราก็ไปชุดเดิม นะครับไม่แน่นะอาจจะมา980 880เนาะ เหมือนที่เคยมาเนาะ นะครับผม มาจะข้าม81ไหม มาดูกันนะครับ3ตัว ก็จะมี 0 นะครับ 1 2 3 4 5 5 ชุดเหมือนเดิมเนาะ0 8 9 นะครับ 0 8 0 0 8 2 นะแล้วก็ 091 แล้วกันครับ 3 8 9 ใครที่ตามสูตรนี้อยู่ ลองตัดเล่นดูนะครับ ตัดเล่นดูเนาะ89 ตัดเล่นตัวข้างหน้านะครับตัดเล่นตัวข้างหน้านะ3 8 0 38 3808นะครับ3808 3808แล้วก็382 391 38 39เนาะ32จะมาบนหรือเปล่าเนาะไปตามสูตรนะครับผม ก็ได้แล้วก็มาตรงนี้นะครับ3 9 3 1นะ9 3 1ก็ขอให้มานะครับขอให้มาอย่าลืมนะครับ หวยหุ้นนะครับใครที่ชอบหวยหุ้นเนาะ หุ้นไทยนะครับหุ้นไทย อยู่ในเพจนะครับผมมีทั้งที่จะแทงนะครับบาท ต่อ96นะครับ บาทต่อ96ได้96บาทนะครับผม หวย2ตัวนะครับ2ตัว <coughs> ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ แทงบาทหนึ่งนะครับ2ตัวก็ได้96บาทนะครับผม บาท ต่อ96นะครับผมได้ ลองเข้าไปกด ใต้ คลิปนะครับมีผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับลองเข้าไปแล้วก็ไปกดติดตามดูนะครับกดถูกใจกดติดตามไว้นะครับ หวยหุ้นกำลังเดินดีนะครับผมหวยหุ้นเพราะว่าลาวสตาร์วันนี้ ผมก็ไม่ได้ลงนะครับในคลิป ในช่องนะเข้าไปกดนะครับผมจะไปลงเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาผมไปลงในผมเขียนเป็นตัวเลขแล้วก็ลงในเพจเลยนะครับ วันนี้ลงไป91 9 91 90 91 92นะครับ ไปออก93นะครับผม ใช่หรือเปล่าเนาะ น่าจะออก93เนาะ นะครับทุกท่าน ลองดูนะครับลองดู เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลง ฮานอยให้นะครับเราจับฮานอยให้ นะครับผม ลาวสตาร์เข้าไปกดในเพจนะครับลาวสตาร์นะครับผม ใต้คลิปนะลิงก์ผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ใต้คลิปเข้าไปกดแล้วก็เข้าไปกดถูกใจกดติดตามไว้นะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ